คุณอยากทำแบบนี้ไหม ตกปลาโดยที่เราสามารถไม่ต้องอยู่หน้าจอก็ได้ ซึ่งมันก็คือการ AFK นั่นเอง อันนี้คือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะทุกคน นี่ได้ปลามาแล้ว โดยทั้งหมดนี้เจ้าตัวนี้จะช่วยในการตกปลาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องอยู่หน้าจอก็ได้นั่นเอง หรือเรียกสั้นๆว่า AFK ซึ่งก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดใจให้คลิปนี้ด้วย
แต่ถ้าทุกคนที่เก็บตกปลาเอง ผมขอแนะนำร้าน dzeedshop มีไก่ map Fisch ขายทุกแบบ ตั้งแต่ไก่1เบ็ดจนถึงไก่5เบ็ดรับฟาร์มทุกอย่าง รับกด game pass ตำรวจแท้ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์
อย่างแรกเลยให้ทุกคนเข้า Discord ผมมา นี่ทุกคนพิมพ์เอานะ หลังจากทุกคนเข้ามาแล้ว ทุกคนก็จะเจอหน้านี้ ให้ทุกคนเข้าเว็บนี้ไป พอทุกคนเข้ามาแล้ว ทุกคนก็จะเจอดาวน์โหลด แล้วก็ฟอรัมให้ทุกคนกดปุ่มดาวน์โหลดไป จากนั้นก็ดาวน์โหลด 1.1 เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อย ทุกคนก็กลับไปที่ Discord แล้วก็เลือกสักตัวหนึ่งมา ซึ่งในที่นี้ผมขอแนะนำให้เป็นตัว Macro V11 พอทุกคนดาวน์โหลดมาแล้ว ให้ทุกคนกดเปิดขึ้นมา แล้วก็มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้ทุกคนกดถือเบ็ด แล้วก็ไปที่ปุ่มกล้อง กดปิดไปซะ แล้วก็กด P เพื่อ start แล้วถ้าหากจะหยุดให้กดตัว O อีกรอบนึง มันก็จะหยุดนั่นเอง ตอนคลิปนี้ไปแล้วครับ จุ๊บมั่ว